ที่เลือกใช้จุลินทรีย์เพราะว่ามันนิดมองว่ามันยั่งยืนกว่า ยั่งยืนยังไง เพราะว่า จุลินทรีย์พวกนี้จริงๆแล้วมันก็อยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะน้อยลงนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนมันเป็น ดินลูกรังด้วยจุลินทรีย์ก็จะน้อยนะคะ ก็มองว่าถ้าสมมติจุลินทรีย์มันอยู่ได้แล้วในธรรมชาติเหมือนเดิม ต่อไปเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะคะ อาจจะปล่อยเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ จะเห็นว่าดินดีมากนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้เคมีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าจะใช้พืช ในการควบคุมมันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า คือนิดปลูกคนเดียวเนาะคือแบบก็ดูแลเองเป็นหลักนะคะ ก็จะ ไม่มีแรงงาน การที่จะฉีดบ่อยมันก็ต้องฉีดพอกิ่งหายมันก็จะ แมลงก็จะมารบกวนต่อนะคะ ก็เลยเลือกใช้สารชีวพันธุ์ดีกว่า ก็ลองมาดูสวนดูนะคะ ก็ดกมากโหมดกัดนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ มดเยอะมาก เดี๋ยวจะเอาบิวเรียมาโรยตามโคนต้นบ้างแล้วนะคะ จัดการมดใต้ดิน นี่นะคะ ถ้าสมมติเราโค้งนะคะ เหมือนเราก็จะเพิ่มพื้นที่ให้กิ่งมาสัมผัสแดดนะคะ มันก็จะออกทุกกิ่งเลยนะคะ ก็จะดก แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้มันตรงๆ มันก็ตรงไหนที่มันได้รับแสงมันก็จะออกแตกกิ่งนะคะ อันนี้ก็คือสวนมัมเมอรี่ ค่ะก็ ลองแพนดูรอบๆ แล้วก็เดี๋ยว ขอจบเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ